สวัสดีค่ะ มาอ่านหนังสือ Chicken Soup for the Soul ด้วยกันนะคะ อ่านเรื่องละครสัตว์ค่ะ ครั้งหนึ่งเมื่อผมยังเด็ก เด็กผู้ชายนะคะเนี่ยกำลังไปสวนสนุก คลาร์กเกือบถึงคิวเราแล้วล่ะลูก อืม ลูกชายตื่นเต้นมาก อีกแค่ครอบครัวเดียวก็จะถึงเราแล้วล่ะ เอ๊ะ พวกเขาบ้านเดียวกันหมดเลยเหรอฮะ คงอย่างนั้นแหละลูก มากันสิบคนเป็นเด็กตั้งแปดคนน่ะ ไม่ง่ายเลยนะที่จะพาคนในครอบครัวเยอะแยะขนาดนี้มาดูละครสัตว์ได้พร้อมกันหมด คุณพ่อพูดกับลูกนะคะ อยากดูลิงจังเลย ได้ยินว่าสิงโตไต่บันไดได้เหมือนแมวเลยล่ะ มีเด็กตัวเล็กๆแสดงควงจานชุดพิเศษด้วยนะ ฉันอยากดูตลกตัวอ้วนขี่จักรยานล้อเดียวจัง เป็นไงเด็กๆตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นครับ แม่เขาเป็นคนออกความคิดนะ ขอบคุณแม่เสียสิลูก ต้องขอบคุณพ่อต่างหากล่ะจ๊ะ พ่อเขาต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อเอาเงินมาจ่ายค่าตั๋วคืนนี้นะลูก ขอบคุณครับ คุณพ่อคุณแม่ คืนนี้พวกผมมีความสุขที่สุดในโลกเลย <laughs> คุณเป็นยอดคุณพ่อเลยค่ะ ว้าว ที่รักคุณเป็นภรรยาที่น่ารักและเป็นคุณแม่ที่แสนดีจ้ะ รับตั๋วกี่ใบคะ ตั๋วเด็กแปดใบกับตั๋วผู้ใหญ่สองใบครับ ผมจะได้พาทั้งครอบครัวเข้าไปชมละครสัตว์ได้เสียที ว้าว เด็กๆกำลังรออยู่ หกสิบเหรียญค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ช็อกนิดนึงนะคะ หาเท่าไหร่นะครับ เด็กคนละห้าเหรียญ ผู้ใหญ่คนละสิบ รวมทั้งหมดก็หกสิบเหรียญค่ะ <laughs> ฉันจะเขียนทุกอย่างในคืนนี้ลงสมุดบันทึกด้วยล่ะ วาดรูปลงไปด้วยก็ยิ่งดีนะ เฮนรี่ เรามีแค่สี่สิบ ฉันนึกว่าสี่สิบเหรียญจะพอค่าตั๋ว แถมซื้อไอศกรีมให้เด็กๆกินได้เสียอีก เราจะบอกลูกๆยังไงดีคะว่าเงินไม่พอซื้อตั๋วเข้าชมละครสัตว์ สวับ คุณพ่อทำเงินตก ขอโทษครับ เงินที่หล่นจากกระเป๋าคุณน่ะ ปิ้ง หมับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ เงินจำนวนนี้มีความหมายต่อผมและครอบครัวมาก เข้าไปข้างในกันได้แล้วเด็กๆ ปิ้ง นี่ ครอบครัวนั้นเข้าไปแล้วนะคะ ในสวนสนุกละ พ่อและผมกลับไปที่รถของเรา แล้วขับกลับบ้าน ในตอนนั้นเราเองก็ไม่มีเงินทองเหลือเฟืออะไร ดูหน้าน้อง <laughs> ครากพ่อขอโทษนะ แต่พ่อสัญญาว่าคราวหน้าจะพาลูกไปดูแน่ๆ คงต้องทำงานพิเศษอีกสักสิบวัน ลูกรอได้อยู่แล้วจริงไหม ไม่เป็นไรฮะพ่อ ถึงไม่ได้ดูละครสัตว์ แต่ผมก็ได้เห็นตัวอย่างของคุณพ่อที่แสนดีตั้งสองคนแน่ โอ้โห จบแบบ happy ending มากค่ะ ขอโทษครับเงินที่หล่นจากกระเป๋าคุณแน่ ชายผู้นั้นรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร แม้ไม่ได้ร้องขอ แต่เขายินดีรับความช่วยเหลือในยามที่สิ้นหวัง เศร้าเสียใจและกระอักกระอ่วน เขามองตรงเข้าไปในดวงตาของพ่อผม กุมมือพ่อด้วยมือทั้งสองข้าง กำธนบัตรยี่สิบดอลลาร์เอาไว้แน่น แล้วพูดด้วยริมฝีปากที่สั่นระริก และน้ำตาที่ไหลอาบแก้มว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ เงินจำนวนนี้มีความหมายต่อผมและครอบครัวมาก จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟัง สวัสดีค่ะ